ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Nee Nee Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำ ดอกบัวคลี่นะคะ ไซส์มินิค่ะ แบบ3เส้น เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัดริบบิ้นมา3เส้นนะคะ ยาว60ค่ะ60เซน เอาด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ คล้องเลยค่ะ ทำฐานนะคะ ฐาน3เอาด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เส้นล่างมีคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งไป1เส้นไปทางขวาค่ะ ด้านบนด้านขวาก็มีคู่หนึ่งก็แบ่งทับไป ทับเส้นที่เราพับไป แล้วก็ด้านซ้ายก็หนึ่งเส้นแบ่งมาค่ะ สอดเข้าเส้นแรกที่เราแบ่งไปค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ จับขึ้นมาค่ะ1เส้น แล้วก็เส้นขวาทับเส้นซ้ายค่ะ เส้นขวาทับเส้นซ้ายค่ะ จับขึ้นมา3เส้นนะคะ สับวางเลยค่ะ แบ่งริบบิ้นแล้วก็กลับข้างนะคะ เส้นขวามือค่ะ สอดขาแรกออกขาแรกค่ะ เส้นที่2ค่ะ ขาแรกออกขาที่2ค่ะ เสร็จแล้วกระชับค่ะ เสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ เราจะพับไปด้านหน้านะคะ จะพาดทับค่ะ1 2นะคะ พาดทับ2นะคะ หลักการง่ายๆคือถ้าเราพาด2เส้นก็จะต้องเหลือ2นะคะ พาด3เส้นก็เหลือ3พาด4เส้นก็เหลือ4ค่ะ ตอนนี้เราจะพาด2นะคะ พาดไปจนเหลือ2เส้นนะคะ สอดเข้าขาแรกเลยนะคะ ขวา สอดเข้าขาแรกออกขาที่2ค่ะ กลับด้านนะคะ กระชับค่ะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ ลายพวกนี้ง่ายมากนะคะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จดอกค่ะ ใช้เวลาไม่นาน กลับด้านค่ะ เราจะจับขึ้นมาค่ะเส้นหนึ่งนะคะ หนึ่งเส้นนอนไปอย่างนี้เลยนะคะ เราจะนอนไปอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะแทงไปเลยค่ะ นี่คือขาของเขานะคะเราจะไม่แทงขาเขาเราจะแทง ขาหน้าค่ะ ขาหน้านะคะแทงขาหน้านี่ขาเขาเราจะแทงขาหน้า ออกไปสองเส้นนะคะ ดึงไว้อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ สอดเส้นต่อไปค่ะ เอาลงไป ได้เลยค่ะดึงเท่าที่ดึงได้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะเส้นแรกเราก็กระชับลงมา เราก็กระชับทุกเส้นค่ะ ได้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนว่าสวยหรือเปล่าแต่เราว่าสวยค่ะ เก็บริบบิ้นค่ะ ตัดนะคะตัดเศษริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆตัดแค่60เซนพอนะคะนี่เราตัดเผื่อเพราะว่าเราทำสอนมันจะดึงยากค่ะ แล้วก็ทำ กลีบใบ พับมาค่ะพับกลับหลังมา แล้วเราก็ พับมานะคะให้นอนไปแบบนี้ให้มันได้แหลมนะคะทำเป็นกลีบแหลม ประมาณนี้ค่ะ พับมาแล้วก็พับลงค่ะ พับมาค่ะแล้วก็พับลงไปค่ะ อันนี้เราจะตัดก่อน เราจะเสียบไปเลยนะคะ อันต่อไปเราก็จะมาเสียบ ตรงที่ยังไม่ได้ทำนะคะเพราะว่ามันต้องตัดสองครั้งนะคะมันเป็น ตัวนี้มันต้องตัดสองครั้ง พับมา แล้วก็พับลงนะคะ พับมาอย่างนี้นะคะแล้วเราก็พับลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับมานะคะพับลง ได้ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกดอกนะคะ เอาด้านยาวไว้ด้านบนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คล้องกันไป แล้วก็ ข้างบนก็สอดมาค่ะ แล้วก็มาคล้องเส้นล่างค่ะ แยกมาหนึ่งเส้นพาดไปทางขวา แยกทางขวาพาดไปด้านบนค่ะ แยกด้านบนนะคะ แล้วก็มาสอดเข้าขาที่เราพาดไปค่ะ แล้วก็พับให้เป็นรอยเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ จับมาหนึ่งเส้นนะคะ จะจับขึ้นมา3เส้นนะคะ ทั้งหมด เส้นขวาทับเส้นซ้ายค่ะ เส้นขวาทับเส้นซ้ายค่ะ เหลือ3เส้นนะคะ เราก็จะสับหว่างกันลงประมาณนี้เลยค่ะ สับหว่างนะคะ ตรงนี้นะคะขามี2ขาด้านบนขาแรกนะคะ สอดเข้าขาแรกนะคะ ออกขาแรก สอดเข้าขาแรกค่ะ ออกขาที่2ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ กระชับริบบิ้นนะคะ ได้แล้วกลับด้านนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่เหรียญไปค่ะ พาด2นะคะ พาดไปด้านหน้านะคะ2เส้น พาดไป2เส้นนะคะ ด้านหน้า พาดไป2เส้นนะคะ เหลือ2เส้น เส้นขวามือหยิบมาแล้วก็สอดขาแรกออกขาแรกเลยค่ะ เส้นที่2สอดขาแรกออกขาที่2เลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ กลับด้านค่ะ กระชับริบบิ้นค่ะ เพื่อนเพื่อนสามารถติชมได้นะคะ เราสอนแบบไหนไม่ดีไม่อะไรยังไงก็ติชมได้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นอนไปเลย เราก็จะไปเสียบขาหน้านะคะ ทะลุ2ขาค่ะ เส้นแรกอย่าดึงแน่นนะคะ เส้นที่2ดึงแน่นได้เลยค่ะ เส้นที่3ค่ะ สอดขาหน้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ คือเราทำมานานหลายปีแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะแต่ว่าเราไม่เคยคิดว่าจะสอนแต่คราวนี้เราก็ โอเคเห็นเพื่อนถามมาเยอะเราเคยลองทำคลิปสอนดูนะคะ ตอนนี้ดึงกระชับนะคะ เก็บริบบิ้นค่ะ ตัดเศษนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถใส่ตูดได้หรือว่าไม่ใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะคะถ้าอย่างนี้เขาจะตั้งได้ค่ะถ้า มันก็ตั้งได้ค่ะแต่ว่ามัน แล้วแต่คนชอบเราชอบมีสีเขียวมันเหมือนกลีบใบนิดนึง พับกับหลังนะคะ ก็พับลงไปค่ะ ตามเส้น ดึงกลับหลังมาค่ะแล้วก็พับลงไปค่ะ ดึงกลับหลังค่ะแล้วก็พับลงไปค่ะ นี่ใส่ไม่พอ ตัดใหม่ เนี่ยค่ะ ดึงหงายหลังมาแล้วก็พับลงให้เป็นมุมแหลมด้านล่างนะคะ ดึงหงายมาแล้วก็พับเป็นมุมแหลมด้านล่างค่ะ ค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะโอกาสหน้าจะมาสอนแบบใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ